ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะมาก ไทรอยด์ควรดูแลตัวเองอย่างไร ผมมาแนะนำให้ในคลิปนี้ครับ ฝุ่น PM 2.5 มีผลต่อสุขภาพ โดยเฉพาะคนที่มีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ และต่อมไทรอยด์ เพราะสารพิษในฝุ่นละอองขนาดเล็กจะรบกวนระบบภูมิคุ้มกัน และการทำงานของต่อมไร้ท่อ รวมถึงต่อมไทรอยด์ด้วย โดยเฉพาะคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษ หรือไทรอยด์อักเสบ วิธีดูแลตัวเองก็คือ 1. หลีกเลี่ยงการสัมผัสฝุ่นโดยตรง ลดการออกไปข้างนอก ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่น เช่น N95 หรือ KF94 เมื่อต้องออกไปข้างนอก ปิดประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันฝุ่นเข้าบ้าน และใช้เครื่องฟอกอากาศ 2. บำรุงสุขภาพให้แข็งแรง ดื่มน้ำมากๆ เพื่อช่วยขับสารพิษ และลดการระคายเคืองในลำคอ กินอาหารที่ช่วยลดการอักเสบ เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู ส้ม ฝรั่ง และบรอกโคลี 3. ระวังอาการผิดปกติที่เกิดจากฝุ่น PM 2.5 หายใจลำบาก แน่นหน้าอก หัวใจเต้นผิดจังหวะ โดยเฉพาะคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษ หรืออ่อนเพลียผิดปกติ นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย รวมถึงภูมิคุ้มกันลดลง และเป็นหวัดบ่อยขึ้น 4. หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นการอักเสบของไทรอยด์ งดสูบบุหรี่ ลดอาหารแปรรูปและน้ำตาลสูง 5. คอยติดตามระดับมลพิษในอากาศ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดใจ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้พี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ